อาบังของแท้แก้ทุกระบบ อาบังบอกทำให้ดูและจำ อย่านำไปใช้ วิธีแก้ถังยุบไม่เห็นจะยากเลย <laughs> ขอแค่คุณมีเหล็กนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่เหล็กดิ เออ นั่นแหละเหล็ก เหล็กโค้งๆ งอๆ ตัวนี้บังไม่มีเหล็กโค้งๆ งอๆ บังก็ใช้ไอ้เนี่ยครับ ไอ้บล็อกตัวบล็อกมา แล้วก็ทา เอ้ย ไม่ใช่ทาดิ เออ เคียนสก๊อตเทป บังบอก เคียน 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 พัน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 เข้าไปฮะ ให้มันหัวโปๆ หน่อย แล้วก็เข้าแหย่เข้าไปในถังนะฮะ งัดออกมาครับ ค่อยๆ งัดนะฮะ ค่อยๆ เคาะ ค่อยๆ งัด แค่นี้แหละครับ ถังยุบก็จะนูนขึ้นมาเองฮะ อัตโนมือ <laughs> แค่นี้ง่ายนิดเดียวบังบอก แค่นี้ถังก็จะไม่ยุบแล้วฮะ ง่ายบ่ล่ะ ง่ายบ่ครับ เรื่องง่ายๆ ใครๆ ก็ทำได้ เรื่องซ่อมเรื่องเล็ก เรื่องเปลี่ยนเรื่องใหญ่ ทุกระบบจบที่บัง
โอเค
โก้โยกโยกไป ผมขอขายของแป๊บนึง ขอแค่คุณจิ้มที่สามเหลี่ยมตรงวงกลมสีแดง แค่นี้ครับ สินค้าก็จะขึ้นมาหลากหลายเมนู หลากหลายร้านค้ามาให้คุณเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยฮะ ไม่เห็นจะยากเลยครับ ง่ายนิดเดียว หลังจากนั้นก็ถ้าคุณสนใจสินค้าตัวไหนก็แค่จิ้มไปเลยฮะ จิ้มตรงที่สินค้าเลยไปเลยฮะ มันก็จะเด้งไปที่หน้า Shopee ทันทีเลยฮะ โอ้โห ดูสินค้าหลากหลายมากเลยฮะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแอป Shopee ก็มันก็จะเด้งไปให้คุณติดตั้งก่อนนะฮะ ติดตั้งแล้วก็ใส่ที่อยู่ใส่อะไรให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน YouTube ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน 100% เชื่อผม ได้ของดี เห็นไหมครับ โอ้ บางตัวก็จะมีของลดราคาด้วยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาบอกนะฮะ ตัวไหนลดราคา ตัวไหนไม่ลดราคาครับ พอมาถึงหน้านี้คุณก็สามารถเลือกไซส์เลือกขนาดที่ต้องการ แล้วก็สามารถเพิ่มลงตะกร้า แล้วก็ทำการชำระเงินได้เลยนะครับ ง่ายนิดเดียว ขอแค่คุณมีนิ้วเดียวก็สามารถซื้อของได้แล้ว
โอเค.